ก็เพราะว่าเราไม่ยอมขายที่ให้เขา มันก็เลยมีปัญหากันใหญ่
เนาะเราก็เล่นของมาเนาะ
ใช่
เดี๋ยวจะเช็คให้เนาะว่าเป็นไงเนาะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะตรวจก่อนเนาะขออนุญาตลงไปวิทยาทานหน่อยนะ
ค่ะ
โอเค มาหันหลังมา นั่งนั่งดีๆนะโอเค อ้าวเนาะ ขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยเนาะ
ค่ะ
จะดูว่าตรวจให้ อาการเป็นไงอ่ะ
ก็ปวดหลังปวดอะไรอะค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เมื่อปีที่แล้วอะค่ะ แย่ แย่มากเลย นี่เพิ่งจะเริ่มดีขึ้นค่ะ
ปวดหลังจุดไหน
อา ปวดต้นคอเนี่ยค่ะ
ต้นคอหลังเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็ขา
แล้วเราทำไมเรารู้ว่าเราโดนของอ่ะ
ก็พอดีว่าทางเจ้าอะเขาทักค่ะ แล้วก็ไปหาพระด้วย
แล้วพระว่าไง
เหมือนกันค่ะ
โดนของเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีอะไรหรือเปล่าเนาะในร่างกายเนาะ อ๋อเราโดน โดนยาสั่งนะ
ใช่ค่ะ เขาก็บอกว่าไม่ให้หนูกินพวกปลามีหนวด
เราโดนยาสั่งนะไม่ตายก็บุญแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีคนบอกเปล่าว่าเราโดนยาสั่ง
บอกค่ะ แต่เขาได้ ได้บอกว่าห้ามกิน
ของไม่เอาขึ้นเยอะเหรอ
ปลาที่มีหนวดโดยเด็ดขาด
ปลาที่มีหนวด
ใช่ ปลาทุกชนิดที่มีหนวด
เนี่ยเขาโดนยาสั่ง ยาสั่งนี่เขาเรียก เหมือนไสยศาสตร์ชนิดหนึ่งเลยนะ ห้ามไปกินนู่นกินนี่กินแล้วตาย
ก็เกือบอะค่ะ ขับรถแล้วอยู่ ๆ ตามองไม่เห็น สอง ข้างอะค่ะ
เออ
แล้วสิบล้ออยู่ข้างหน้า สอง รอบ
เนี่ยเจอของหนักเลยเนี่ยเขาเล่นเสก เสกยาสั่งเลยเข้าใจไหม
ค่ะ
แล้ว
ยาสั่งนี่หมายถึงเราโดนกินเข้ามาเหมือนกันใช่ไหมครับหมายถึงเขาใส่ให้กินมา
เหมือนจอมขมังเวทน่ะเขาเสกเสกคนเนี้ย
อ๋อใช้เสก อ๋อ
เสกคนเนี้ยแล้วเขาเขาจะ มันจะมีเลยกำกับไว้เลยว่าถ้าไปกินอ้าวเช่นขนมจีนใช่ไหมหรือถ้าไปกินพวกไก่ เขาก็จะตายทันที
อืม
เข้าใจความหมายไหมนี่คือยาสั่ง
เหมือนว่าเขาสั่งว่าให้เรากินอะไรอย่างนี้เราต้องตาย
เขาสั่งเขาจะมีเขาเขาจะ เขาจะระบุเลยว่าห้ามกิน สมมติ ฆราวาสเขาก็เสกเข้ามา เขาเสกเข้ามาปุ๊บถ้าเราไปกินเผลอกินตามที่เขา สั่งไว้
แต่เราก็ไม่เราไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าคืออะไร
ไม่มีสิทธิ์รู้
อืม
ถ้าเราไปกินไก่กินเป็ดกินอะไรเขาจะตายทันที สามวันเจ็ดวันนี่เขาจะ
อ๋อ
แต่เนี่ยผมสื่อก่อนผมถามสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้าองค์แรกดูทางใน ท่านบอกว่ามันโดนยาสั่งท่านเขาพูดกับผมมึงกูนะ
อืม
สมเด็จองค์ปฐมบอกมันโดนมันโดนยาสั่งมาเขาเสก
ไม่ คือ เอ็กเข้าใจว่าคำว่ายาสั่งเหมือนกับว่าเหมือนกับเขาใส่มาให้เรากินแต่เป็นยาสั่งอ๋อไม่ใช่คือเขาเสกมาแล้วก็ห้ามเรากินอะไรอ๋อ
ไม่ใช่ โอ้ใช่พวกพวกฆราวาสเก่งๆที่เขาเสกในอากาศมาได้เลย
ครับผม
ใช่ไหมมีคนบอกพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วรู้ด้วยว่าวัดทางสุพรรณเป็นคนทำ
เออ เออเห็นไหมเขารู้ตัวเลย
วัดค่ะเจ้าเป็นดังองค์ดังของสุพรรณแหละ
ไม่แล้ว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 แก
อย่าไปพูดอย่าไปพูดถึง
แล้วแกรู้
<laughs> ห้ามห้ามกล่าวห้ามกล่าว
ไม่แล้วแกรู้ได้ไงว่าเขาสั่งให้แก กินอะไร
ครูบาอาจารย์ค่ะ
อ่า
แต่ว่าไปหาเขาเขาบอกคำเดียวปลามีหนวดทุกชนิดห้ามโดยเด็ดขาด
เขารู้ตัวแล้วว่าเขาโดนยาสั่งไง
อืม
ทีนี้ถ้าใครอยากจะกินอะไรก็สั่งพี่ก็เลย <laughs> เมื่อระหว่างนี้กำลังขับออกนะเนี่ยนี่เอาเท้าแตะนี่กำลังขอสมเด็จองค์ปฐมขับ ขับไสยศาสตร์ออกไงเข้าใจไหมนี่กำลังจะขับให้
ป้ามันไม่มี หนู หนู
นี่เขาไม่ยอมเลยนะเนี่ย เขารู้ตัวแล้วนะเนี่ย ต้องเจอมีดหมอหลวงพ่อเดิม นี่
ของพวกนี้น่ากลัว เราเรามองไม่เห็นแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
อ๋อ ยังไม่อ๋อเมื่อกี้โทรหาชื่อคนไทย
คืออาการน่ะเขาจะปวดแสบปวดร้อน
อ่าใช่ค่ะ
อ่าเป็นที่ตาเป็นที่ขาตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมที่ผม
มันวิ่งได้ด้วยค่ะ
อ่าที่ผมดูอ่ะจริงไหม
ใช่ค่ะ
เออนี่กำลังขับออกแล้ว
ที่ขาเนี่ยมันวิ่งได้เลยค่ะตามกระดูกเลย
นี่อันนี้เราขับออกไปในอากาศเลย เราจะได้ไม่จองเวรจองกรรมใครไงดีไหม
ใช่ค่ะ
เออ ไปทำบุญสักสามพันนะวัดไหนก็ได้นะทีละร้อยสองร้อยใช่ไหม
ได้ค่ะได้ ค่ะค่ะ
ก็อุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะเนาะใช่ไหมมันเป็นกรรมเก่าเราด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าตอนก่อนอาจจะเป็น เจ้าของร้านอาหาร เขาก็เลยสั่งกับข้าวเราอยู่เนี่ย
เอาทุกวันนี้ก็ขายอยู่ค่ะ
เห็นไหมดูแม่นไหมเนี่ยฮะแม่
สั่งกับข้าวเรากิน
นี่
อันนี้โดนโดนสั่ง
นะ
โดนสั่ง
แล้วอยากอ้าวพ่อแม่พี่น้องจะสั่งพี่เขาทำกับข้าวอะไรบอกมาเลย เอ้าหายสนิทแล้วไม่มีอะไรแล้วเดินดูโล่งไหม อันนี้ดีดีเอาหลวงพ่อกลวยคุ้มครองหน่อย เอาเดินดูลงยัง
ที่คอเบาไปเลยค่ะ
อืม
ธรรมดามันจะปวดมายันนี่เลย
นี่ขับออกหมดแล้ว เยี่ยง
ค่ะ
ไม่เหลือ ถูกใจไหม
เดี๋ยวพาแม่มา
เออ เดินดูอ่ะเดินดูก่อน เดินดูก่อน เป็นไงโล่งไหม
โล่งค่ะโล่ง
เออ
ขอบคุณมากค่ะ
มีอะไรแวะมานะ ช่วยฟรีตลอด
ค่ะ